สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องปิ๊งรักยัยซินเดอเรลล่าในตอนที่ สิบเอ็ด และที่ สิบสอง มาฝากทุกคนกันนะ หลังจากที่จีอุนบอกกับฮยองมินและนางเอกว่าฮเยจีจะมาอยู่ที่นี่กับพวกเราสักพักหนึ่งนางเอกก็พาฮเยจีมาที่ห้องของเธอฮเยจีขอโทษที่จู่ๆก็เข้ามาแบบนี้นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านฉันเหมือนกันฮเยจีก็ถามว่าแล้วเธอจะไม่อึดอัดใช่ไหมนางเอกตอบว่าไม่หรอกดูสิห้องนี้ใหญ่จะตายฮเยจีขอบใจนางเอกและบอกว่าฉันดีใจที่จีอุนรีบไปหาฉันทันทีฉันรู้สึกแย่มากคนที่ดูแลฉันในเวลาแบบนั้นเป็นจีอุนตลอดเลยทำเอานางเอกยืนนิ่งพูดอะไรไม่ออกด้านฮยองมินก็เข้ามาถามฮเยจีด้วยความเป็นห่วงว่าเธอโอเคใช่ไหมที่จริงตอนนั้นฉันกำลังจะรับสายเธออยู่แล้วแต่ฮเยจีก็บอกให้พอได้แล้ววันนี้นายตามหลังจีอุนไปอีกก้าวแล้วนะนางเอกคิดถึงคำพูดที่ฮเยจีบอกว่าคนที่ดูแลฉันในเวลาแบบนี้เป็นจีอุนตลอดเลยจีอุนก็เข้ามาบอกว่าฮเยจีลืมกระเป๋าไว้นางเอกก็บอกให้วางไว้แล้วทำเป็นไม่สนใจเขาจีอุนก็ถามว่าแล้วเธอกลับบ้านมาเมื่อไหร่นั่งรถมารถติดหรือเปล่านางเอกหันไปมองหน้าจีอุนจีอุนก็บอกว่าก็แค่อยากรู้ว่าถึงบ้านปลอดภัยดีหรือเปล่านางเอกก็ตอบไปแบบกวนๆว่าก็เห็นอยู่ว่าปลอดภัยดียืนหัวโดอยู่นี่ไงจีอุนบอกว่างั้นฝากดูแลฮเยจีด้วยนะทำให้นางเอกไม่พอใจที่เขาสนใจแต่ฮเยจีป้าแม่บ้านเล่าให้นางเอกฟังว่าทุกคนเปลี่ยนไปเพราะมีผู้หญิงมาอยู่ด้วยนางเอกก็บอกว่าตอนที่ฉันเพิ่งมาก็เป็นแบบนั้นนะพวกเขาก็รักษาระยะห่างกับฉันแต่ป้าแม่บ้านก็บอกว่าไม่นะพวกหนุ่มๆไม่เคยเปลี่ยนท่าทีแบบนี้เพราะเธอมาอยู่เลยนะคุณจีอุนก็ดูใจดีกับคุณหนูฮเยจีเป็นพิเศษเธอน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยทำให้นางเอกบ่นน้อยใจว่าไม่เห็นฉันเป็นผู้หญิงหรือไงฉันต่างจากเธอตรงไหนจากนั้นนางเอกก็มาเห็นฮเยจียืนอยู่เธอทั้งน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์จริงๆจนนางเอกต้องรู้สึกเคลิ้มนางเอกมองตัวเองแล้วบอกว่าเราคงต่างกันจริงๆนั่นแหละผู้ชายที่นี่ก็เหมือนกันหมดสนใจแต่ผู้หญิงหน้าตาดีนางเอกบอกกับตัวเองว่าที่จริงฉันก็มีเสน่ห์อยู่นะเธอเลยลุกขึ้นมาแต่งตัวน่ารักมุ้งมิ้งจนซออูแปลกใจบอกว่าวันนี้เธอดูเปลี่ยนไปนะนางเอกก็เริ่มไม่มั่นใจถามว่ามันดูประหลาดไปหรอซออูบอกว่างั้นลองไปถามคนอื่นดูแล้วเรียกทั้งสองหนุ่มมานางเอกรีบเอามือมาปิดปากจีอุนก็เดินเข้ามาพอดีและถามว่าอยู่ๆมาแต่งตัวแบบนี้ทำไมนางเอกรู้สึกอายจึงรีบวิ่งเข้าไปด้านคุณปู่ก็ต้องผิดหวังที่ภรรยาให้ของขวัญเป็นเสื้อไม่ใช่เนคไทที่เธอเลือกวันก่อนทำให้เขารู้สึกแปลกใจด้านฮยองมินก็ได้ยินที่เฮจีโทรไปหาลุงเพื่อให้ช่วยพ่อของเธอแต่ก็โดนปฏิเสธฮยอนมินจึงโทรบอกให้เพื่อนช่วยเพื่อนก็เอาจดหมายของพ่อฮเยจีมาให้ฮยองมินเอาจดหมายมาให้ฮเยจีแล้วบอกว่าพ่อเธอฝากมาฮยองมินเลยบอกว่าเธอไม่รู้อีกหรอไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ไม่ต้องขอบใจฉันนะฉันแค่รู้สึกผิดที่ไม่ได้รับสายเธอฮเยจีก็เลยบอกว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ฉันไม่สบายใจที่ต้องให้นายช่วยแต่ยังไงก็ขอบใจแล้วกันฮยองมินจึงเอากุญแจมาให้จีอุนแล้วบอกให้ไปขนของฮเยจีออกมาทำให้จีอุนสงสัยฮยองมินก็เลยบอกว่า นายเป็นคนพาเธอมาที่นี่ แล้วไม่ต้องบอกว่าฉันเป็นคนเอามาให้ล่ะ จีอุนออกมาเห็นฮเยจีนั่งอ่านจดหมายแล้วร้องไห้ก็ยืนมองด้วยความสงสาร ด้านนางเอกก็รู้สึกเศร้าที่เห็นจีอุนมองฮเยจีแบบนั้น วันต่อมาจีอุนก็มาชวนฮเยจีออกไปเที่ยวฮเยจีแปลกใจเลยถามว่าที่ไหน จีอุนจึงพาฮเยจีมาเก็บอุปกรณ์เย็บผ้าของเธอฮเยจีดีใจมากและขอบคุณ และบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงข้าว จีอุนก็พาฮเยจีมากินบะหมี่ฮเยจีสงสัยจึงถามว่านายเคยมากินกับใครหรอ จีอุนบอกว่ามากินกับนางเอก นี่น่ะที่โปรดของเธอเลยฮเยจีเลยพูดไปว่านายดูเป็นห่วงเป็นใยนางเอกนะ ที่นายทำดีกับฉันมันเหมือนกับที่นายทำดีกับนางเอกหรือเปล่า จีอุนบอกว่าจริง ๆ แล้วฉันไม่ค่อยได้ทำดีกับเธอเท่าไหร่หรอก แล้วจีอุนก็แกล้งเฉยๆถามว่าอยากกินกาแฟไหมเดี๋ยวฉันไปซื้อให้ จีอุนเห็นที่ร้านเขียนว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เขาจึงเลือกมาหนึ่งกล่องใส่กระเป๋าไว้ฮเยจีเห็นเข้าเขาก็แกล้งถามว่าทำไมไปนานจัง ส่วนป้าแม่บ้านเห็นนางเอกนั่งกินข้าวคนเดียวก็พูดว่าคุณชายจีอุนนี่ไม่ไหวเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจคุณเลยสนใจแต่คุณหนูฮเยจีทำให้คุณรู้สึกเหงา นางเอกก็บอกว่าไม่จริงสักหน่อยฉันไม่เหงาเลย เดี๋ยวจะตามฮยองมินมากินข้าวด้วยดีกว่า นางเอกเห็นฮยองมินนั่งเล่นเกมก็เข้าไปแกล้งและอ้อนฮยองมินว่าไม่อยากกินข้าวคนเดียวฮยองมินเลยต้องจำยอมทั้งที่ไม่อยากไปฮยองมินเห็นนางเอกตั้งหน้าตั้งตากินก็ถามว่าไปอดมาจากไหน นางเอกก็บอกว่าเพราะจิตใจเธอมันว่างเปล่าก็อยากกินให้มันอิ่มนะฮยองมินถามว่างั้นอยากกลับไปเป็นคู่มั่นกำมะลอของฉันอีกไหม นางเอกจึงบอกให้เขาหยุดพูดฮยองมินบอกว่าถ้าไม่ให้ฉันพูดแล้วจะให้มาฉันนั่งเป็นเพื่อนทำไม ให้จีอุนมานั่งแทนแล้วกัน นางเอกจึงบอกว่าเขาออกไปกับฮเยจีแล้วแหมพอฉันพูดปุ๊บนายก็ดูร้อนรนขึ้นมาปั๊บเลยนะฮยองมินบอกว่าร้อนรนที่ไหนไม่มี แล้วเธอล่ะหงุดหงิดหรอที่โดนทิ้งตลอด นางเอกบอกว่าฉันไม่ได้โดนทิ้งสักหน่อย กลับไปเล่นเกมเลยไอ้คนไม่รู้จักโต จีอุนกับฮเยจีกลับมาก็เจอกับฮยองมินและนางเอกฮเยจีบอกฮยองมินว่าจีอุนไปช่วยเธอเก็บของที่สตูดิโอมาฮยองมินก็ไม่สนใจเดินเข้าห้องไป นางเอกก็ทำท่าเมินใส่จีอุนเหมือนกัน จีอุนเข้ามาหาฮยองมินและบอกว่าฉันทำตามที่นายบอกแล้วนะ แต่ทำไมต้องไม่ให้เธอรู้ด้วย ฉันไม่ทำแทนแล้วนะฮยองมินก็บอกว่าแต่ฉันจะขอให้นายทำอยู่ดี เธอจะได้ไม่รู้สึกกดดันถ้าคิดว่านายเป็นคนทำให้ จีอุนบอกว่าฉันทำให้เธอในฐานะเพื่อนเพราะเป็นห่วงเธอ แล้วก็นายอย่าทำให้เธอร้องไห้อีกล่ะ ด้านนางเอกก็มาบ่นกับตัวเองว่าเธอมันโดนเทแล้ว จีอุนก็มาถามว่าคุยกับใครอยู่ นางเอกก็ถามว่านายเข้ามาทำอะไร แล้วก็ไล่เขาไปดูแลฮเยจีสิ จีอุนยิ้มแล้วถามว่าเจ็บใจหรอที่ฉันสนใจแต่ฮเยจี นางเอกก็บอกว่าเปล่าไม่จริงสักนิด จีอุนจึงขอโทษที่วันนั้นเขาทิ้งเธอไว้คนเดียว นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านมาแล้ว จีอุนจะเอาของขวัญให้นางเอกแต่ก็ไม่กล้าให้ ได้แต่บอกว่าถ้าว่างเราไปเที่ยวกันนะ ฉันมีอะไรจะบอก ทำเอานางเอกอารมณ์ดียิ้มหวานออกมา ขณะที่นางเอกกำลังคิดว่าจีอุนจะบอกอะไรซออูก็เดินเข้ามาถามว่าคิดอะไรอยู่และบอกให้เธอทำดีกับฮเยจีหน่อยเพราะเธอน่าสงสารแล้วก็บอกให้นางเอกกลับมาเป็นตัวของตัวเองซะนางเอกก็รับปากนางเอกเห็นฮเยจีจะเอาผ้าไปซักจึงอาสาเอาไปซักให้แต่ก็ดันทำเสื้อของเธอเปื้อนนางเอกรู้สึกผิดจึงเอาชุดของตัวเองให้เยจีใส่ไปก่อนฮเยจีบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอจะไปซื้อใหม่กับจีอุนก็ได้นางเอกได้ฟังก็ถามว่าจีอุนหรอฮเยจีจึงบอกว่าฉันบอกจีอุนไปว่าฉันชอบเขาเธอรู้หรือเปล่าตอนที่ฉันลำบากใจเพราะฮยองมินและคิดไม่ตกเรื่องของพ่อคนที่อยู่เคียงข้างฉันก็คือจีอุนฉันก็เลยอยากคบกับเขานางเอกจึงตัดสินใจถามว่าแล้วจีอุนว่ายังไงเขาให้คำตอบหรือเปล่าฮเยจีตอบว่าจีอุนก็คงรู้สึกแบบเดียวที่ฉันรู้สึกจริงไหมทางด้านคุณปู่ก็สงสัยว่าภรรยาของเขาซื้อของขวัญชิ้นนั้นให้ใครจึงสั่งให้เลขาจับตาดูภรรยาแล้วมารายงานให้หมดทุกอย่างด้านแม่เลี้ยงของนางเอกก็มาทำสปาให้ภรรยาของปู่และเอาเรื่องที่เธอได้ยินพวกคุณนายทั้งสองคุยกันเมื่อวันก่อนมาบอกทำให้ปู่ไม่พอใจที่เธอนินทาคนอื่นจึงบอกให้ผู้จัดการไล่แม่เลี้ยงออกจากงานแม่เลี้ยงร้องไห้กลับมายูนารู้เรื่องที่ตัวเองอดแต่งงานกับสามหนุ่มก็ร้องไห้หนักมากฮเยจีใส่ชุดนางเอกไปหาอะไรกินฮยองมินคิดว่าเป็นนางเอกจึงตามไปจับหัวเธอและบอกให้เช็ดผมให้แห้งก่อนแล้วค่อยกินสิแต่พอเยจีหันมาเขาก็ตกใจจนดึงผ้าเช็ดผมออกมาฮยองมินขอโทษและบอกว่าคิดว่าเป็นนางเอกทำให้เยจีไม่พอใจแล้วรีบเดินออกไปวันต่อมานางเอกคิดจะถามจีอุนเรื่องที่เยจีพูดแต่เขาก็ไม่อยู่ฮเยจีเดินมาพอดีนางเอกจึงถามว่าจะไปไหนฮเยจีก็บอกว่าจะไปข้างนอกกับจีอุนน่ะนางเอกเห็นจีอุนวิ่งกลับมาห้องจึงตามมาเพื่อถามบางอย่างก็เห็นจีอุนถือกล่องของขวัญกับกระเป๋าเธอก็คิดว่าต้องเอาไปให้เยจีแน่ๆจึงเดินออกไปจีอุนถามว่ามีอะไรจะพูดกับฉันไม่ใช่หรอนางเอกจึงหันไปตอบแบบน้อยใจว่าขอโทษที่ไม่ได้มองให้ออกจีอุนก็ถามว่าหมายถึงอะไรเข้าเรื่องเถอะนะนางเอกบอกว่าเฮเยจีบอกฉันหมดแล้วเพราะงั้นอย่าไปทำให้ใครสับสนอีกล่ะฉันขอร้องพอออกมาจากห้องนางเอกก็ไม่ยืนสติแตกบ่นว่ายิงโง่เอ๋ยน่าอายชะมัดป้าแม่บ้านมาบอกนางเอกว่าคุณพ่อของเธอมาหาทำให้นางเอกดีใจรีบไปหาแต่พอได้เจอกับชายที่ชื่อยองจินก็ตกใจเพราะเธอไม่รู้จักเขาเขาจึงแนะนำตัวเองว่าเขาชื่อลุงยองจินที่เคยสอนเทควันโดกับแม่เธอไงนางเอกถามว่าคุณมาที่นี่มีเรื่องอะไรป้าแม่บ้านคงเข้าใจผิดคิดว่าคุณเป็นพ่อฉันเขาจึงบอกว่าแม่ของเธอเคยบอกเรื่องพ่อจริงๆของเธอบ้างไหมด้านจีอุนก็คิดถึงเรื่องที่นางเอกบอกจึงถามฮเยจีว่าเธอบอกอะไรกับนางเอกหรือเปล่าฮเยจีตอบว่าฉันบอกว่าฉันอยากคบกับนายและนายก็คงรู้สึกแบบเดียวกันกับฉันหรือว่าไม่จริงนายรีบมาทุกครั้งที่ฉันมีปัญหาถ้าไม่รู้สึกอะไรจะมาทำไมล่ะจีอุนได้ฟังก็รู้สึกเป็นห่วงนางเอกเลยบอกฮเยจีว่าฉันขอโทษนะวันนี้เธอคงต้องไปเองแล้วล่ะไว้เจอกันที่บ้านนะส่วนยองจินก็บอกนางเอกว่าเขาเป็นพ่อที่แท้จริงของเธอตอนนี้เขามีปัญหาอยากให้นางเอกช่วยพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันนางเอกได้ฟังก็รู้สึกช็อกและเสียใจจึงรีบออกไป จีอุนเห็นยองจินแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขารีบมาถามหานางเอกป้าแม่บ้านบอกว่าคุณเห็นชายคนนั้นไหม เขาอ้างตัวว่าเป็นพ่อของนางเอก แต่นางเอกดูไม่พอใจมันแปลกนะคะ จีอุนพยายามขับรถตามหานางเอกด้วยความเป็นห่วง เขาโทรไปหานางเอกหลายสายแต่ก็ไม่ว่าง นางเอกโทรหาพ่อไปก็ร้องไห้ไป แต่พ่อของเธอก็ไม่รับสายจนแบตเตอรี่ใกล้หมด นางเอกโทรหาจีอุนและร้องไห้ จีอุนก็พยายามถามว่าอยู่ที่ไหน แต่นางเอกก็ไม่ได้ทันได้ตอบ แบตก็หมดซะก่อน นางเอกนั่งลงร้องไห้เรียกแม่จ๋าทำไมหนูต้องมาเจออะไรแบบนี้ นางเอกมาที่เก็บอัฐิของแม่ เธอคิดถึงคำพูดที่ยองจินบอกว่าเขาอยากเป็นพ่อที่ดีให้ได้ ตอนนี้พ่อเธออยู่นี่แล้วเราไม่ควรพรากจากกัน แต่พ่ออีกคนที่เลี้ยงเธอมากลับตบหน้าและบอกว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของเขา และบอกว่าแม่ไปท้องกับคนอื่นมา มันไม่จริงใช่ไหมคะ เป็นไปไม่ได้หรอก แม่ช่วยบอกหนูทีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง นางเอกนั่งลงร้องไห้ จีอุนคิดได้ว่านางเอกต้องมาหาแม่แน่ๆ จึงรีบขับรถมาหาและรีบวิ่งเข้าไป จีอุนเห็นนางเอกนั่งร้องไห้อยู่จึงเข้าไปเรียก นางเอกถามว่ามาที่นี่ได้ยังไง จีอุนบอกว่าฉันเป็นห่วงเธอ ฉันกลัวเธอจะร้องไห้ กลัวว่าเธอจะเจ็บปวดอยู่คนเดียว นางเอกจึงบอกไปว่าถ้านายมาที่นี่เพราะฉันโทรไปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ฉันแค่มาเยี่ยมแม่แป๊บเดียว จีอุนเข้าไปกอดและบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ร้องออกมาให้เต็มที่เลย ฉันจะอยู่กับเธอเอง จีอุนเอามือตบหลังของนางเอกเบาๆ และบอกให้นางเอกปล่อยโฮออกมาฮยองมินกับซออูถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับนางเอกจากป้าแม่บ้าน เธอก็เล่าทุกอย่างให้ฟังทำให้ทั้งสองหนุ่มดูเป็นห่วงนางเอกกันมาก นางเอกบอกกับจีอุนว่าตอนนี้เธอรู้สึกสับสนที่จู่ๆเธอก็มีพ่อสองคนตลกดีนะ จีอุนจึงเล่าเรื่องของเขาให้ฟังว่าหนึ่งปีก่อนจู่ๆเลขาก็มาตามหาเขาและบอกว่าเขาเป็นหลานของประธานฮาเนนกรุ๊ป ชื่อจริงของเขาคือคังจีอุน ซึ่งเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าคนที่อ้างว่าเป็นพ่อเลย แม่ก็แทบจะไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ฟัง นางเอกถามว่าตอนนั้นนายคงช็อกสินะ จีอุนบอกว่าความรู้สึกตอนนั้นก็คงเหมือนกับเธอในตอนนี้ เพราะงั้นฉันถึงเข้าใจว่าเธอสับสนแค่ไหน นางเอกจึงถามต่อว่าแล้วนายยอมรับเรื่องที่เขาบอกมาได้หรอ จีอุนบอกว่าเปล่า ฉันเป็นฮันจีอุนมาทั้งชีวิต จู่ๆมีคนมาบอกอีกอย่าง ฉันจะเชื่อได้ยังไงล่ะ นางเอกบอกว่านั่นน่ะสิ เมื่อก่อนฉันก็เคยคิดว่าอยากเจอพ่อจริงๆสักครั้ง แต่พอเจอเขาจริงๆก็ทำตัวไม่ถูกเลย จีอุนบอกว่างั้นให้เธอพร้อมก่อนแล้วค่อยเชื่อก็แล้วกัน นางเอกบอกจีอุนว่าขอบใจนะที่มาอยู่ข้างๆฉัน บางครั้งจีอุนก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ ทำให้จีอุนดีใจที่นางเอกกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้ง ส่วนฮเยจีก็กำลังคิดว่าตกลงที่จีอุนทำดีกับเธอนั้นเพราะอะไรกันแน่ จีอุนพานางเอกมาส่งที่ห้องแล้วบอกว่าฝันดีนะ เช้าวันต่อมานางเอกสงสัยว่าทำไมเขาต้องมาจ่ายค่าเช่าที่แทนด้วย ส่วนซออูก็มาเรียกนางเอกและลงมือทำสปาเกตตี้ให้กิน เพราะเขาเป็นห่วงที่เธอยังไม่ได้กินอาหารเช้า ซออูมองนางเอกด้วยความเป็นห่วงจนนางเอกต้องบอกว่าเลิกมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสักทีซออูบอกว่าเธอเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาครอบครัวให้เรามาตลอดแต่เราไม่ได้ช่วยเธอเลยนางเอกเลยบอกไปว่าเมื่อวานฉันโอเคนะเพราะจีอุนไปตามหาฉันหมอนั่นน่ะชอบไล่ฉันไปโน่นไปนี่แต่ลึกๆเขาก็ดูเป็นคนอบอุ่นนะตอนนี้ก็มีซออูคนดังกำลังทำมื้อเช้าให้ฉันกินด้วยฉันว่าทำงานที่นี่ก็คุ้มอยู่นะทำเอาซออูรู้สึกเศร้าแต่ก็ฝืนยิ้มและบอกให้เธอกินให้หมดนางเอกเห็นฮยองมินกำลังเหม่ออยู่เลยแกล้งเข้ามาถามว่าทำอะไรนะทำให้ฮยองมินตกใจรีบบอกว่าเขาแค่ยื่นเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วนางเอกถามว่ากินอะไรหรือยังแล้วเขาก็ถามนางเอกว่ากินอะไรหรือยังนางเอกบอกว่ากินแล้วฮยองมินก็บอกว่านั่นสินะเธอไม่ใช่พวกที่จะปล่อยให้ท้องตัวเองหิวนี่ซออูน่ะเขาดูเป็นห่วงเธอนะแต่ฉันก็บอกไปแล้วว่าเธอจิตใจเข้มแข็งมากนางเอกเลยบอกว่าแน่นอนอยู่แล้วฮยองมินเห็นชุดวอร์มวางอยู่ก็นึกถึงตอนที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าฮเยจีเป็นนางเอกจึงสั่งว่าต่อไปนี้ห้ามใส่ชุดนั้นอีกล่ะมันเหยสุดๆเลยทำเอานางเอกงงกับเขาจริงๆด้านจีอุนก็เข้ามาขอโทษที่เมื่อวานเขาทิ้งเธอไว้คนเดียวฮเยจีบอกว่าไม่เป็นไรได้ยินว่าเมื่อวานเกิดเรื่องกับนางเอกด้วยนายนี่ใจดีเกินเบอร์จริงๆภายนอกนายอาจจะดูไม่เป็นมิตรแต่นายก็ทนเห็นคนอื่นลำบากไม่ได้เลยต้องทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจีอุนจึงบอกไปว่าที่ฉันไปหานางเอกมันไม่ใช่แบบนั้นเธอเป็นคนพิเศษสำหรับฉันฮเยจีรู้สึกเศร้าแล้วถามว่าถ้านายรู้สึกดีต่อนางเอกแล้วทำไมตอนนั้นถึงมาหาฉันล่ะสงสารฉันหรือไงแล้วทำไมต้องทำดีกับฉันนายควรปล่อยให้ฉันรับมือกับเรื่องนั้นเองสิทำไมถึงทำให้ฉันยิ่งน่าสมเพชจีอุนบอกว่าเพราะเธอเป็นคนแรกที่ดีกับฉันฉันเลยอยากทำดีกับเธอตอบแทนถ้าทำให้เธอไม่พอใจก็ขอโทษนะฮเยจีก็บอกว่าทำไมต้องขอโทษในเวลาที่ฉันต้องการนายจริงๆจีอุนถามว่าเธอแน่ใจหรอว่าเธอต้องการฉันจริงๆและฉันจะแทนที่เขาได้ทำให้ฮยองมินที่ยืนฟังอยู่สงสารฮเยจีเพราะครั้งหนึ่งเขาก็เคยปฏิเสธเธอแบบนั้นเหมือนกันวันต่อมาจีอุนพายองจินมาเลี้ยงอาหารเขาก็พยายามเล่าว่าเขาเป็นหนี้ก้อนโตฐานะไม่มั่นคงจึงไม่สามารถรับนางเอกมาเลี้ยงดูได้ไม่มีแม้แต่เงินซื้ออาหารและเสื้อผ้าดีๆทำให้จีอุนเห็นใจจึงให้เงินเขาไปจำนวนหนึ่งพร้อมกับให้เบอร์โทรเขาไว้และบอกให้เขาเอาเงินไปซื้อของให้นางเอกกินและหากมีอะไรให้ช่วยก็โทรมาได้ด้านเลขาก็เห็นแม่ของเขานัดเจอกับทนายเพื่อวางแผนบางอย่างจึงเข้าไปบอกกับแม่ว่าให้เลิกทำซะไม่งั้นเรื่องนี้ต้องรู้ถึงคุณปู่แน่ด้านนางเอกก็ตัดสินใจออกมากินอาหารกับยอนจินและถามถึงเรื่องที่เขาจ่ายค่าเช่าอาทิให้แม่และเรื่องที่เขาบอกว่าเป็นพ่อของเธอเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงและเล่าเรื่องระหว่างเขากับแม่ของเธอให้ฟังเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กและหากรู้สึกไม่แน่ใจจึงบอกว่าจะไปหาเพื่อนนางเอกซื้อเสื้อผ้าหวังจะให้เขาแต่พอกลับมาเธอก็เห็นเขากำลังค้นกระเป๋าของเธออยู่ทำให้เธอไม่มั่นใจจึงถามว่าที่เขามาหาเธอเพราะอยากให้ช่วยเรื่องเงินหรอเขาก็บอกไปว่าถ้าเธอให้เงินสักนิดนางเอกเลยบอกว่าเธอเองก็ไม่มีเหมือนกันเขาจึงบอกให้นางเอกไปขอจีอุนเพราะเขารวยมากเขาเคยให้เงินฉันมาซื้อของอร่อยๆให้เธอด้วยทำให้นางเอกไม่พอใจและลุกขึ้นเดินออกไป ฮยองมินเห็นจีอุนกำลังจะออกไปข้างนอกจึงถามว่านายจะไปรับฮเยจีหรือเปล่าจีอุนจึงบอกไปว่านายเลิกเล่นตัวสักทีแล้วโยนกุญแจให้พร้อมกับบอกว่าถ้าเป็นห่วงเธอขนาดนั้นก็ดูแลเธอเองสิจีอุนเห็นนางเอกกลับมาเลยถามว่าออกไปหาพ่อมาหรอนางเอกจึงถามเรื่องที่เขาให้เงินยอนจินเพราะสงสารฉันหรอฉันคิดว่านายเข้าใจฉันเพราะเรามีเรื่องที่เจ็บปวดเหมือนกันแต่ฉันคงคิดไปเองจีอุนบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนางเอกร้องไห้และบอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันอีกทำให้จีอุนเอะใจว่านางเอกคงไม่รู้เรื่องที่เขาโทรมาบอกให้หาอพาร์ตเมนต์สักที่เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับนางเอกนางเอกก็มานั่งร้องไห้และพูดกับแม่ว่าแม่รักคนแบบนั้นจริงๆหรอวันต่อมาจีอุนก็มาแอบดูที่ไซต์งานที่ยอนจินทำงานอยู่ทำให้เขาได้ยินที่ยอนจินบอกกับทุกคนว่าที่เขามีเงินมาเลี้ยงทุกคนได้เพราะเขามีสปอนเซอร์กระเป๋าหนักจีอุนจึงเข้าไปหยิบแก้วน้ำที่เขากินเพื่อเอาไปพิสูจน์บางอย่างทางด้านซออูก็กำลังตอบคำถามกับพิธีกรวิทยุเรื่องรักแรกของเขาว่าเป็นยังไงซออูจึงตอบไปว่ารักแรกของเขากำลังเกิดขึ้นตอนนี้พอดีผมเพิ่งมีความรักเมื่อไม่นานมานี้เองและบอกว่าเธอเป็นคนสบายๆน่ารักในแบบที่เธอเป็นและแม้ผู้ชายแบบผมจะสารภาพรักกับเธอไปแต่เธอก็เมินใส่เพื่อไล่ตามคนที่เธอรักเธอเป็นผู้หญิงแบบนั้นทำเอาพิธีกรบอกว่ารู้สึกอิจฉาผู้หญิงคนนั้นจังด้านนางเอกก็ตัดสินใจเอาเงินค่าเช่าที่ยอนจินจ่ายให้แม่มาคืนและบอกว่าเธอไม่มีเหตุผลที่ต้องรับเงินก้อนนี้จากเขาฉันยอมรับว่าคุณเป็นพ่อไม่ได้แต่เขาก็บอกว่าเธอยอมรับไม่ได้แต่เราก็สายเลือดเดียวกันนะจีอุนก็เข้ามาพร้อมกับบอกว่าความจริงที่ว่าคุณเป็นพ่อเธอหรือไม่อยู่ในซองนี้คุณอยากดูเองหรือให้ผมดูให้นางเอกจึงเอาผลตรวจมาฉีกและบอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องดูหรอกฉันเชื่อใจแม่ฉันแม่ไม่มีทางรักคนแบบนี้แน่นางเอกหันไปพูดกับเขาว่าถ้าคุณต้องการเงินคุณมาหาผิดคนแล้วฉันไม่มีเงินหรอกฉันอยู่ที่นั่นเพราะฉันไปทำงานด้านฮเยจีก็มาเจอกับจุนอูฮยองมินก็ตามมาและจับมือฮเยจีออกไปทำให้จุนอูไม่พอใจและถามว่าทำอะไรของนายฮยองมินจึงบอกให้ออกไปและบอกให้จุนอูไปเคลียร์กับสาวที่เขาควงอยู่ก่อนก่อนที่ฉันจะพาเธอมาที่นี่ฮเยจีถามว่านายทำแบบนั้นทำไมฉันจะทำอะไรก็ไม่เกี่ยวกับนายฮยองมินจึงบอกว่าถ้าเธอคิดจะคบใครก็เลือกคนที่คู่ควรหน่อยสิฮเยจีบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของนายและบอกให้ยองมินจอดรถฮยองมินก็มาจอดรถแล้วเข้าไปซื้อเบียร์มากินและบอกว่าคนเมาเขาห้ามขับรถเธอรู้ใช่ไหมฮเยจีจึงต้องขับรถเองแต่เธอก็เพิ่งขับรถครั้งแรกทำให้เธอขับรถตรงอย่างเดียวไม่กล้าเลี้ยวทำให้ยองมินบ่นแบบเซ็งๆว่ายังไงโลกก็กลมสักวันเราคงไปถึงบ้านเองจีอุนก็พานางเอกมาเที่ยวและขอโทษที่เข้าไปยุ่งเรื่องของเธอนางเอกก็บอกว่าขอโทษที่วันนั้นเธอพูดแรงเกินไปตอนแรกฉันก็คิดมากแต่พอนายเข้ามาพร้อมกับซองนั้นฉันก็รู้คำตอบโดยไม่ต้องเปิดซองด้วยซ้ำฉันเชื่อใจแม่ฉันนะจีอุนยิ้มแล้วเอามือไปลูบหัวของนางเอกเบาๆจีอุนบอกกับนางเอกว่านี่เป็นครั้งแรกของฉันที่เจอคนคล้ายๆกันฉันคิดว่าเราคล้ายๆกันนะนางเอกก็บอกว่าฉันก็ว่างั้นแหละแต่นายเป็นคนที่แปลกจริงๆนะนายไม่เคยเปิดใจให้ฉันเอาแต่ไล่ฉันให้ไสหัวไป นายเหมือนกำแพงหุ้มเกราะเลย จีอุนยื่นของขวัญให้แล้วบอกว่านี่เป็นของขวัญจากนายกำแพงหุ้มเกราะ นางเอกเปิดดูก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย จีอุนบอกว่าเธอไม่เห็นหรอ นั่นความรู้สึกของฉันไงทำเอานางเอกงอนแล้วเดินไป จีอุนจึงบอกว่าเมื่อวันวาเลนไทน์ฉันซื้อขนมไว้ให้เธอน่ะ แต่มันละลายไปหมดแล้ว จีอุนบอกนางเอกว่าไม่ใช่เฮเยจี แต่เป็นเธอที่ได้ใจฉันไปขอบใจนะที่มาหาฉัน รอฉันอยู่ตรงนั้นนะ คราวนี้ฉันจะไปหาเธอเอง แล้วจีอุนก็เดินเข้าไปจูบนางเอก แล้วทั้งคู่ก็จูบกันอยู่อย่างนั้นด้วยความรักไม่ยอมหยุด ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ